กองพลทหารราบที่ สิบห้า
ขอรายงานการดำเนินกิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบและการฟื้นฟูหลังเกิดสถานการณ์ภัยพิบัติในพื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ สิบ จังหวัด แปดสิบเจ็ด อำเภอ ห้าร้อยสามสิบแปด ตำบล สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ หกแสนหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือน ปัจจุบันยังคงมีสถานการณ์อุทกภัย ห้า จังหวัด ได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส ยี่สิบสอง อำเภอ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตำบล หนึ่งพันสามสิบสี่ หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือน การช่วยเหลือผู้ประสบภัย ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสี่ จัดตั้งศูนย์อำนวยการจิตอาสาภัยพิบัติ
กองพลทหารราบที่ สิบห้า
ติดตามสถานการณ์และการให้ความช่วยเหลือประชาชน โดยใช้กลไกจิตอาสา ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัด หน่วยงานของภาครัฐ ภาคเอกชน และจิตอาสาภาคประชาชน จิตอาสาพระราชทานเข้าช่วยเหลือมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค แจกจ่ายน้ำดื่มและอาหารปรุงสุกให้กับประชาชน ตลอดจนอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัย มีการจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว ผู้ประสบอุทกภัย ปัจจุบันมีศูนย์พักพิงชั่วคราวผู้ประสบอุทกภัย คงเหลือดังนี้ จังหวัดสงขลาจำนวน สิบสอง แห่ง มีประชาชนอพยพจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม คน จังหวัดยะลา หก แห่ง ประชาชนอพยพจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จังหวัดปัตตานีจำนวน หนึ่งร้อยห้า แห่ง ประชาชนอพยพจำนวน สามพันแปดสิบสี่ คน และจังหวัดนราธิวาสจำนวน เจ็ดสิบ แห่ง ประชาชนอพยพเข้าพักจำนวน สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก เปิดรองรับผู้ประสบอุทกภัย พร้อมอาหาร จัดชุดแพทย์และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลให้การดูแลจำนวน สอง แห่ง ประกอบด้วย ศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส มีประชาชนอพยพจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี มีประชาชนอพยพจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน การจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน ประกอบอาหารปรุงสุก แจกจ่ายให้ประชาชนผู้ประสบภัยจำนวน สาม จุด จังหวัดปัตตานี จำนวน หนึ่ง จุด จังหวัดยะลา จำนวน หนึ่ง จุด และจังหวัดนราธิวาส จำนวน สี่ จุด รวม หกพันเก้าร้อย กล่อง การฟื้นฟูหลังเกิดสถานการณ์ภัยพิบัติ ดำเนินการเข้าตรวจสอบและซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหาย สำรวจเส้นทางคมนาคม และเข้าซ่อมแซม ทำความสะอาดถนนที่ชำรุดเสียหาย พร้อมทั้งทำความสะอาดโรงเรียนและบ้านเรือน มีทั้งชุดแพทย์เคลื่อนที่เข้าช่วยเหลือ ให้บริการทางการแพทย์ ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ ด้านจิตใจ มอบยารักษาโรค สำนักงานท้องถิ่นจังหวัด และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ประชุมเตรียมการรับมือภัยพิบัติ เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย โดยเน้นย้ำการปฏิบัติ ขั้นตอนการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ การขอจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน
พันทหารช่างที่ สิบห้า ติดตั้งสะพานแบริ่ง จากสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำให้หลายพื้นที่เกิดอุทกภัยขั้นวิกฤต น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ถนนถูกตัดขาด หลายครอบครัวต้องประสบกับความยากลำบาก ไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกได้ พลตรีเฉลิมพรขำเขียว ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบห้า ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส และพันโทถาปกรณ์รางอิน ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ สิบห้า กองพลทหารราบที่ สิบห้า ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทย พร้อมกำลังพล ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามสถานการณ์ผลกระทบ อันเนื่องมาจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส โดยนำกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชน พร้อมติดตั้งสะพานแบริ่ง เพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนในการดำเนินชีวิตประจำวัน หลังจากถนนเส้นทางหลักที่ใช้สัญจรไปมาในพื้นที่ของตำบลมาโมง และตำบลภูเขาทอง ถูกกระแสน้ำป่าไหลหลากและตัดขาดในช่วงอุทกภัยที่ผ่านมา ณ บ้านไอปูลง ตำบลมาโมง อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส
การประชาสัมพันธ์ เบอร์โทรติดต่อขอรับการช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยพิบัติ และศูนย์พักพิงชั่วคราว เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลอย่างครบถ้วนและปลอดภัย เมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติ